สวยงามเด่น มาเห็นผักอยู่สวนคอย โอ้ยซ้ำสิมากเนาะ ยำยุยำยาง ใกล้จะได้ เก็บตำแล้ว ถั่วจ้ะถั่ว ตัวปักยาว หมากงามอยู่เด้อจ้าพี่น้องนี่ กำลังออกหมากแล้วยำเยอะยำยางยำยะยำยาง ถั่วนี่พอได้กินอยู่ค่ะ ถั่วนี่พอได้กิน คำค่ำมาก็เข้าสวนโลนสมสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้จะมาเก็บเอาดอกผักอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อแรกนี่สิ ลวก ผักจ้ำแจ่วนี่แหละ ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไรแล้วกับสวัสดีตอนแรงๆเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคนกันแล้วกันจ้ะ ตอนแรกบ่ได้ออกเก็บมันซอยพวกนางพี่น้องเอ้ย กลับบ้านมาค่ะเพราะว่ามันค่ำออกไปมันกับ แป๊บเดียวแล้วสิบ่ได้เฮ็ดหยังซอย อ่าแปลงนี่มันหลังมันบ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย ผักม่วงค่อยเนี่ย เสียไปลวกกินฮะ มันออกดอกแล้วตอนนี้บ่อยากงามพี่น้องเอ้ย บัดต้นใหญ่พะยังบ่ออก กำลังเริ่มแล้วนะ แปลงนี่ปลูกผักใส่แต่ก่อนก็บ่งามพี่น้องมันเป็นอีหยังบ่เข้าใจ อืม ดินว่างนี่บ่อยากงาม บัดมาทางนี้ผัดว่างามมึงเนี่ยนี่ ผักหอมปลอมข่อยนี่ พอดีทัน ทันมืองานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ใหญ่ทันอยู่ดอกจ้าเล่งเอา หนึ่งเดือนพอดีบ่ได้ซื้อได้เฮากะ ไม่ต้องซื้อ กับผักชีนี่ <laughs> สีหวานแปลงค่ะ คนละครึ่งกับผัก คาส โอ้ย บ่าวน้ำว่าให้เอาเบี้ยผักผัดบริเวเอาซ้ำ สลัดข่อยก็เหลือซ้ำนี่หักแข็งแล้วมันแก่เลย เก็บไปให้เป็ด
หาในผักมาหว่านเอาถอน
อืมนั่นว่างนั่น
อันนี้ก็ถอนถิ่ม
ถอนถิ่มไปเลย
แต่เสียดายนี่แก่เบิดละ
ผักอันนี้ก็เป็นดอก
แก่เบิด
ผักบัวก็เป็นดอกเต็ม
กินบ่ทัน
โหดต้นมะม่วงเลยเนี่ยเด้อ เอาออกเลย อันนี้ก็มันคือบ่
ใบใหญ่นั่นใบน่ะ
อัน อืมมันที่แล้วก็มัน
มีแต่ใบ
บ่ออกดอกพร้อมกันพี่น้องเอ้ยมันเลยเก็บได้เทื่อละหน่อยนี่คันสิป้าแหน นั่นก็สิแก้ถิ่มซื่อๆจะเสียดายแล้วก็สิ หักเลยค่ะ หักตุยโลด สิเก็บเอาไปลวกกินมื้อแลงที่จริงน่ะบ่ลวกก็อันนั้นอยู่แต่ว่าอยากกินทั้งอัน ทั้งใบมัน เนี่ยคันซ้ำนี่พอดีกินเลยนี่นะ ดอกดอกเนี่ย เด็ดให้มันแตกนะพี่น้อง อัพ อยากได้แต่แนวนี้เด้ มันบ่หลายซ้ำ ไม่หลายก็เอา เออมันคือหมากบ่ใหญ่เธอ นี่ก็สิเอาโลดนี่พี่น้องเอ้ย เด็ดเลย อึ๊บ ตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นก่อน ตัวนี้เอาโลด อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเด็ดก็ได้ มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรม ใบนั้นก็กรอบกรอบ อึ๊บ อืม ปองติ่งลงกับบักไหล ใบมันเยอะเยอะ สวัสดี พามีผู้ใดว่าพามีสวัสดีค่อย มึงเนี่ยในต้นนี่นะใหญ่ ใหญ่ ยังไม่มีดอกเลยจะจะ อวบอันไปไหน ต้นสีขาวก็มี โอ้ยได้สิพอลวกเลย ตัวนี้ผัดยังบ่ทันพอเอา พอดีกระเทิน เอามาลดนะเนาะ เอารถเนาะเอารถเออเอาเอาก็เอา <laughs> เอาก็เอาแล้วนะ เขายันมันพอลวกเขาสิเอา ลวกจำแจ่วกิน ลวกจิ้มแจ่ว อึบจึงจึบจึงจึบ อ่า คือบอกออกหลายๆมาเลยนี่ ยอดนะคะ ปิ้ว ผักจากสวนของเรา ปาดเห็ดดังตับๆนี่ เนาะพี่น้องพอได้นะซ้ำนี่นะ พอดีกินเลยนี่นะ แต่ว่ามันออกไม่พร้อมกันนี่ไซ อันนี้มันยาวไปอยู่ อึ๊บ อึ๊บเออ นี่ก็อ่อนอยู่พอดีอยู่พี่น้อง มันได้กินแต่ดอกมันอหลีนี่แหละ มันไม่กินใบค่ะผักกาดคือผักกาดซ้อมมันสีเขียวแม่งว่า กินทั้งใบน่ะได้เนาะอันนี้รู้สึกว่าใบใบมันเนี่ย มันจะแก่ๆนะ สายเบิดแล้วบ่ มันสิพอกินวะพี่น้องเอ้ย ยังอีกเนี่ย ยังอีกอยู่ นี่บ่พอสามยอด สามยอดก็เก็บเอาเลย มาทางนี้มันบ่อยากงาม มันจะแก่อันนี้แบบ เฮ้ย มันเป็นยังมันจะบ่ออกพร้อมกัน แงงน้อง ตัวนี้เฮาหักไปแล้วมันกำลังปงยอดใหม่ ได้ไปบอกพ่อกำซ้ำ ไปกระโดดจำแจว แปลงนี่นะบ่เป็นบงกินมึงเนี่ย ใบกองป่องแกงแป้งอยู่ อันนี้อ่อนๆ อันนี้ทำไมยังไม่ออกดอก ไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันไม่ออกดอกพร้อมกันอ่ะ จะได้เก็บกินแบบเยอะๆแต่ว่าอ่อนงามเลย ออกไปกระเยกกระยากโอ้ย ออกพร้อมๆกันไม่ได้หรอเอาเลยตัวนี้ก็ได้ มันป่งยอดใหม่ ที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ หดต้นบักม่วงนำสิ นี่ก็ออกแล้วเป็นหมากมาแล้วพี่น้อง เป็นหมากหมดแล้วจ้าแต่ อันนี้คือว่ามันพันหมากน้อยๆบัดมาปลูกมันคือเป็นหมากแบบปุ่มเปรมๆแบบนี้ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ตอนเอามาว่านน่ะลูกน้อยๆเลย ลูกป้อมๆนะเพิ่นว่าเป็นแบบนี้ เป็นหมากอยู่บ่ได้หมากม่วงก็เป็นอยู่จับอยู่บ่ ม่วงต่อ โอ้ยได้ซ้ำเนี้ยแหละพี่น้องโอ้ยเนี่ยยังอยู่ยอดหนึ่ง ไอ้ไม่เห็นได้ไง ยอดนี้ไม่เห็นได้ไง ยอดเริ่มเทิมก็ไม่เห็น ตัวนี้กำลังแตก ขออยู่ดีมีแห้งขอเจ็บจะได้ความไข่อย่ามี เนี่ยซ้ำนี้ก็พอ อิ่มไปอยู่คนหนึ่งค่ะ เอารถได้หน่อยเนาะ เอาโลดเอารถแจ้ ได้ที่กำหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บได้เทื่อละกำ เทื่อละกำ แต่งงานหรือยัง สาวดังของเมือง ซ้ำตาย ราคาขึ้น สี่หมื่นกีบแล้วจ้า ตอนนี้ได้ข่าวว่าราคาหมูขึ้น สี่หมื่นกีบแล้ว พวกเธอไม่ค่อยกินอาหารเลยนะ อันนี้หมองออกลอกเลย จ้ะ กินให้มันเบิด กินให้เบิดจักสิมาเทให้ใหม่ หมู อันนี้ของเล่นเหรอ กินไหม กินผักไหมจ๊ะ กินผักไหมจ๊ะ ดังไฟนึ่งเขาซะก่อนบาดนี้ โอ้มาดังไฟแล้วว่าสิอุ่นข้าวผัดข้าวเย็นบ่เหลือจากดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยเอากับมาม่าข้าว ดังไฟแล้วกัน สิลวกผักก่อนก็แล้วกันนะคะ หักครึ่งหักครึ่งเลย ลวกผักจำแจ่วนี่แหละค่ะ อาหารแลงมื้อนี้ กินง่ายๆจ้ะ กินง่ายๆ พอนอนหลับ หอมอะไรหอมอะไรอ๋อเวลาลวกแล้วทำไมมันไม่เป็นสีม่วงล่ะทุกคน ลวกแล้วสีม่วงมันออกในน้ำผักหมด สีม่วงหายเลย คิดว่ามันยังจะคงเป็นสีม่วง อะไรนายโคละ ฮะ เฝ้าอะไร พับตาปริบๆ หากินแต่ขี้หมู อืม เหม็นๆนั่น เลี้ยงให้กินดีไปกินขี้หมู ซั่วไทย สีม่วงหายไปหมดเลย เหลือแต่สีเขียว นี่แหละจ้ะ อาหารแลง อาหารแลงเฮา ทำซ้ำเขา มาเข้าในพี่น้องเอ้ย นะผมขี้ง่ายนะพี่น้องเอ้ย มาเสียงเสียงเข้าไปตามหาวัวสะกันบ่ได้จักจักมาได ไปหัวเขาแล้วบ่อยากมา โคราชกับอะไรย้อนไปหาน้ำงัวพุ่น ง่ายง่าย อยู่ทางนี้อยู่บ่เด้ หมู หมูสาวหมกก็กำลังใหญ่พี่น้อง ตุ๊ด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 อันนี้เขาค้าสามเดือนแล้ว สิบสี่ตัวพอเอาลงก่อนเจซี อวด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  เพิ่นเอาลงคอกเดียว ได้ขายนั่นเลยเพิ่นพักกระหล่ำเพิ่น สวยสวย เอ้าคือบ่เห็นโคละ คือบ่เห็นโคละ ฮะ คือบ่เห็นงัว เห็นแต่ควายพุ่น มีแต่ควายนอนอยู่พุ่น อย่าบอกนะว่าอยู่กลางบ้านพุ่น เอาแล่นน่ะแม่ไปหางัวพุ่นเร็ว หางัวหางัว หางัวเร็วๆวัวอยู่ไหนผูก อยู่ผูกพี่น้อง ช่วงต่อเฟืองก็เริ่ม เริ่มสิเบิดเลยได้พี่น้องเอ้ย งัวหน้าแรงที่ปล่อยไปนั่นก็บ่ได้ไปกินหยังดอกค่ะกินต่อเฟืองแห้งในอันไฮ่นานี่แหละ แปะหมดเลย แสดงว่าต่อเฟืองเขาอันนี้นะมันแข็งมันบ่ค่อยกิน ส่วนไฮไดที่มันเบิดนั่นนี่นะคือแบบต่อเฟืองมันอ่อนนี่คือนั่นนี่นะ เหียดหมดเลย ควายควายควายอันนี้มีแต่ฝูงวัวฝูงควาย เขาเจ้าผูกใส่ไฮ่นาเลย งัวควายเขาเจ้าผูกใส่ไฮ่นาซ้ำสิงามเขา พูนพวกนะก็ มันบ่ยอมเมื่อ เอาเฮา เอาเฮานะไหม พูน ควายไม่เคยเห็นควายเหรอ คนละบ่เคยเห็นควายบ่คนละ ผู้ไปไล่งัวเฮาพุ่น ไปไล่งัวเฮาพุ่น เฮ้ย อ้ายนัดมารอ ที่บขสขนส่ง อันอยู่กลางหน้านี่บ่เป็นเฮือนหยังนะพี่น้องเอ้ย หม่องใส่กระดูก ใส่กระดูก อ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาเจ้า เจ้าเฮ็ดเฮือนใส่แบบ กลางนาเลยนะคะ แต่น้อยๆ แต่ตอนน้อยๆอัน น้อยก็บ่น้อยปานใดแหละพี่น้องประมาณสิบปีประมาณสิบปีสิบเอ็ดปีนี่แหละมาอันไต่กบ กับอัน พี่เขยกับพ่ออัน ผัวยายคีน่ะไอ้ดอกน่ะ ย้านเจสีญาติ เห็นกับพระราชอัน พระราชให้นะล่มตูมแล้วเปียกอับหยาบ อันนี้เขาทำหลักอะไรอ่ะ ทำไว้ทำไม หลักฮอนฟืนเหรอ หลักฮอนฟืนลงเตานี่เหรอ มือเอาเต่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบแนวนอนเหรอ ทำไมมันยาวแบบนี้ <laughs> มันยาว ไปไปผุดไปไล่เอางัวครับผุดเมื่อไปไล่เมื่อทางทางพี่เลยเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมาทางกลางบ้านนี่งัวกระเดยเมื่อเมื่อเมื่อคอกคอกคอกลักลักลักไปไล่งัวผุดนะเร็วๆคนละฮึฮึฮึนี่ก้มกินเฟืองแห้งค่ะได้เลยไม่ได้กินแนวอื่นดอกจ้าที่ปล่อยไปนะสิให้มันตุ๋ยได้จังได้งัวนะกินเฟืองแห้งพี่น้องเอ้ยคันบ่มาไล่ก็ว่าอยากเมื่อไปเมื่อฮึฮึฮึเมื่อเขารักเขาแรงบ่จักเมื่อเฮ้ยไปนำกันกับงัวซุ่มแม่ใหญ่ดองสามที่หาโตคือกันแล้วงัวเพิ่นกะมาแม่นางอันนั้นนอนอยู่หันบ่มาแม่เบิ่งลุกลุกแต่งัวพญายรัดมาแห้งนะมันก็เต้นเข้าคอกเข้าทางนี้นะไปเมื่อใหญ่ไปเด้ใหญ่แล้วเอาไล่ไล่คนละไล่ง่อยไว้พุ่นไล่ไล่ระวังเด้อหมาเขาสิไล่เพิ่นเด้อบาดเมื่อเมื่อเมื่อเข้ามาแต่ทางกลางบ้านพี่ย่านไปหาโจกห่านเขานะพี่ทางเอาไล่ง้อไล่ง้อไว้คนละไล่ง้อเร็วๆฮึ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 เคาะเคาะเคาะโอ้พี่น้องเส้นนี้กำลังเฮ็ดหนทางมาแต่ว่าเฮ็ดคาเฮือนพญายป้องมาบัดเฮ็ดโง่ขึ้นมาจังสิเฮ็ดมาฮอดเจเฮือนเจสีพี่น้องเอ้ยห้ามผ่านนะจ๊ะฮึฮึอืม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 ไปกินน้ำแล้วลงคอกนางใบนางพอใจหิวไปเปิดมือบ่ได้กินน้ำบ่เหงาสิมาเห่าเขาอย่างเท่าคนละไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันจ้าตามคลิปหน้ามื้ออื่นก็แล้วกันช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปหรอกพี่น้องเอ้ยมันสองสามคลิปไปไปไปลงนาลงนาตามมื้ออื่นนะจ้าทุกคน